สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ford worawit ครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นทายหัวและก้อยด้วยเหรียญ5บาทนะครับ นี่เลยครับเหรียญ5บาท ก็เหมือน2 EP ที่แล้วครับที่ผมทายไปครับ ก็เริ่มมีการพัฒนาที่มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองทายเล่นๆนะครับซิว่าผมจะแม่นแค่ไหนครับ ก็เอาสักประมาณ15ตาก็พอแล้วครับ นั้นเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ นั้นเรามาลองเล่นกันเลยครับ เริ่มตาแรกครับ ผมเอาหัวก็แล้วกันนะ ได้ไหม เอาถูกด้วยครับ 1ตา ตาที่2ครับ เอาหัวแล้วกัน เอาผิดครับ ถูก1เอง ตาที่3ครับ เอาก้อย เอาถูกด้วยครับ ถูก2นะครับ โอ้ ตาที่4ครับ เอาก้อย เอาก้อย ก้อยด้วยครับ เนี่ยก้อยเนี่ย ถูก3นะครับ ตาที่5ครับ เอาหัวก็แล้วกัน เอาถูกด้วยครับ ถูก4นะครับ ตาที่6ครับ เอาหัวเหมือนเดิมครับ โอ๊ย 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 ผิดยากด้วยนะ เอาผิดครับ ถูก4ผิด2นะ ตาที่7นะครับ เอาก้อยแล้วกัน เอาผิด ถูก4อยู่เหมือนเดิมครับ ตาที่8นะครับ เอาก้อย เอาหัวครับ นี่ครับ หัวครับ โห ถูก4อยู่เหมือนเดิมครับ ตาที่9แล้วครับ เอาหัวครับ เชื่อว่าหัวมา เอาก้อยครับ ถูก4อยู่เหมือนเดิมครับ ตาที่10เอาก้อยแล้วกัน เอาถูกด้วยครับ ถูก5เลยครับ ตาที่11นะครับ เอาก้อยก็แล้วกัน เอาผิด <laughs> หัวครับ โอ้โห ถูก5ครับ ตาที่12ครับ เอาก้อย เอาหัวมาอีกแล้ว ตาที่13ครับ เอาหัวแล้วกัน เอาถูกด้วยครับ ถูก6ตาที่4ครับ เอาหัว เชื่อว่าหัวมาครับ เอาหัวอีกแล้วครับ ถูก7 ตาสุดท้าย เอาหัวแล้วกันครับ เอาก้อยครับ โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็การทายผมก็ประมาณ7ครั้งนะครับ ที่แม่นๆนะครับ ก็ถือว่าเริ่มมีการพัฒนามาขึ้นมาหน่อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ EP หน้าผมจะมาทำเหรียญ10ให้ดูครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Ford Worawit ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย